สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกมมือถือเปิดทดสอบใหม่นะครับใน store ไทยกับเกม Ark Battle Girls นะครับสำหรับเกมนี้นะเป็นเกมแนว Idle RPG นะครับ สะสมตัวละครน่ารักน่ารักเพียบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ สำหรับเกมนี้สามารถดาวน์โหลดได้แล้วใน store ไทยนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ gameplay ของเกมนี้นะครับ จะเพิ่มเสียงสักนิดนึง มีเสียงตัวละครนิดหน่อยนะครับ แต่รู้สึกว่าจะไม่มีแบบเสียงพากย์เต็มนะครับ อ่ะลักษณะภาพตัวละครจะเป็นอนิเมะนะครับ แม่แต่เสียดายขาดเสียงพากย์ไปนิดนึง อ่ะผ่านด่านมาได้เรียบร้อยแล้ว สำหรับการลงเล่นเหมือนจะต้องใช้พลังงานด้วยเหรอ ตัวละครนี้แบบตะมุตะมิมากเลย แต่ภาพด้านซ้ายล่างอ่ะสวยนะภาพแบบหน้าตัวละครนะครับอ๋อตรงนี้เร่ง speed ได้ อันนี้คือกดตีธรรมดาเนอะแล้วข้างล่างเป็นการกดแบบ skill นะครับ มันต้องสะสมเกจก่อนใช่ไหม นี่ไง boost มาเต็มแล้วอ่ะ โอ้มีตัวใหม่เข้ามาช่วยด้วยน้องค้างคาว ulti โอ้โห ตัวนี้ตีหมู่อลังการมาก อ่ะได้ตัวใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ลุยด่านต่อไป เอาน้องค้างคาวเข้าทีมด้วย ทีมนึงเนี่ยรู้สึกว่าเราจะจัดได้หกตำแหน่งนะครับ อ่ะเริ่มมาเนี่ยมันต้องแบบตีธรรมดาก่อนนะ เรียกว่าตีสตี normal นะ แล้วก็มาตี skill ข้างล่างนะครับ ถ้าตัวไหนเกียรติเต็มเนี่ยก็ ulti ได้นะ อ้าวทำไมยังให้ตีธรรมดาอีกล่ะ ตรงนี้คืออะไร โอ้ เป็น buff แบบ combo นะ buff ทั้งทีมนะครับ เดี๋ยวลอง skill นี้ดู นี่ อันแปดนี่รู้สึกจะไม่ได้นะ ถ้าได้มันจะกดสีเป็นสีน้ำเงินขึ้นมานะครับ มันต้องใช้ค่า เอ พี ตรงนี้ที่สะสมอยู่ ฟึบ อีกหนึ่ง โอเคเรียบร้อย โอ้ ตรงนี้น่าจะเป็น หน้าเราเชื่อของเกมนะครับ เป็นเหมือนเมืองของเราเนอะ ปราสาทลอยฟ้าเหรอ เห็นมันยุบยับยุบยับหรือว่าลอยน้ำวะ <laughs> น่าจะลอยฟ้า โอเค สุ่มกาชากันก่อน ฟรีหนึ่งตัว โอ้ย ฉากสุ่มก็สวยนะ อลังการฟุ้งฟริ้งเลย ได้ตัวระดับ เอส อาร์ นะครับ ตัวนี้ เหมือนจะเป็นตัวเวทป่ะ จัดทีม อ๋อ ตรงนี้เป็นการอัพพลังนะครับ นี่เอาไอ้พวกต้นไม้นะ เข้ามาให้น้องกลืนกิน โอ้ level up เป็นสิบแปดเลย แล้วก็ไปจัด line up นะครับ ครบหกตัวแล้ว โอ้ตัวแรกนี่ก็เป็นตัวเวทเป็นตัวถือมีดคู่นะ ไปลุยด่านต่อ เจอบอส มีดคู่แต่ยืนข้างหลังอะ เฮ้ย ตัวนี้มาถึง boost เต็มเลยอะ ulti เลยละกัน ปึ๊บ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 หืม โหดมาก ตีธรรมดา ที่เหลือที่ตีธรรมดาไปก่อน เรียบร้อยแล้วอะ เฮ้ย ถ้าผ่านด่านนี้ได้ตั๋วกาชาสิบใบเหรอ ลุยเลย อ๋อ นี่ไงระบบ auto มาแล้วนะครับ นี่ ปล่อย auto ไปเลย อย่างนี้ค่อยสมเป็น idle หน่อยนะ โอ้โห ulti เป็นพระจันทร์มาเลย อ๋อ ฐานของเรามันเป็นเรือเหาะนะครับ โอ้แล้วมีเหมือนเป็นปราสาทเลยนะ เจ๋ง โอ้ มีในส่วนของการส่ง Exhibition อีกเนอะ โอเค โอ้ยภาพสวยนะ ขาดเสียงภาคไปนิดนึง ตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของ quest นะครับ อ่ะก็จะมีพวก quest Daily Weekly Quest Quest Main นะครับ ทำเสร็จก็ได้รับของรางวัลเนอะ โอ้ ได้เรื่อยๆเลย โอเคหมดแล้ว ต่อไปก็อันนี้จะเป็น login นะครับ มีของรางวัลอยู่ด้วย แล้วก็ Exclusive Explore คืออะไรอ่ะ น้องกระต่ายเหรอ อ๋อ เป็นตู้กาชานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตู้กาชามีอะไรบ้างนะ ก็จะมีตู้นี้นะ เป็นตู้ Element Recruit นะครับ ก็จะเป็นตู้ตัวไฟ จะมี เอส เอส อาร์ กาวินนะครับ วาโรนาแล้วก็สกาเลตสวานนะครับ แล้วก็ตู้นี้เป็น Special Recruit นะครับ มีครอสโซเป็นบันนี่เกิร์ลแล้วก็โดโรธีนะครับ อันนี้ตู้ Friendship เนอะ ตู้น่าจะมีอยู่สามตู้นะครับ สามไหมเออ อ๋อ มีตู้รวมตู้นี้ด้วย Member Recruit นะครับ การันตี First Recruit ก็คือได้หนึ่งตัว เอส เอส อาร์ ใช่ไหม ลองดูนะ มันจะการันตีจริงหรือเปล่า ได้ไหม ระดับ R Green Pepper อาคีน โอ้ได้วาโรนานะครับ เอส เอส อาร์ ตัวหอกไฟเนอะ ที่เหลือนี้น่าจะเป็นระดับ R แล้วล่ะ เอ้ยมี เอส อาร์ ตัวนี้อาร์เทีย เดเบอร์ อาเมนิซ่านะครับ อ่ะก็ถือว่าได้มาหนึ่งตัวนะครับ เพราะมันเป็นการันตีเนอะ <laughs> โอเค อ่ะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจบไปเท่านี้ละกันนะครับ หากใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน store ไทยเลยนะกับเกม Ark Battle Girl นะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ